สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้ครับผมอยู่สวนทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยแคลเซียมไนเตรตนะครับผม วันนี้จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ แคลเซียมไนเตรตที่เรียก ส่วนผสม 15-0-0 นะครับผม ต้นนี้หมอนทองต้นแรกนะครับผม ต้นนี้อาการไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับผม ก็ใบยังสวยอยู่ ยอดนี้พุ่งนะครับ นี่ยอดเพิ่งถิดมาใหม่นะครับ ยังไม่ได้แก่นะครับ ยอดพุ่งดีนะครับ เมื่อวานก็เจอลมนะครับ หักไปหลายใบนะครับ เนี่ย ใบหัก ดูต้นที่สองนะครับ ไร่มันตอนนี้ก็ไถแล้วนะครับ อันนี้ต้นที่สองเริ่มมีอาการนะครับ แตกใบมานะครับ ใบจะเหลืองนะครับ แล้วก็ใบเล็กนะครับ มีใบแบบหยิกๆบิดๆนะครับ แล้วก็มีจุดจุดจุดนะครับ ในที่ใบนะครับ นี่ครับ ใบออกบิดๆนะครับ ต้นที่สามครับหมอนทองครับ อาการก็คือว่าใบเล็กนะครับ ใบเล็ก ใบไม่ใหญ่ แล้วก็มีแบบเหลืองๆนิดนึง ใบก็บิดๆบ้างนะครับ ต้นนี้ต้นที่สี่ครับ ใบก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ต้นที่ห้าของหมอนทองนะครับ นี่กำลังแตกยอดดีนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตร 15-15 นะครับ แล้วก็ผสมยูเรียไปบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้ใบมันเขียวเนาะ นี่อาการมันเป็นอย่างนี้ครับ ใบเล็กแล้วก็ใบหยิกนะครับ ต้นอื่นก็อาการก็จะแบบ ใบออกเหลืองๆนะครับเป็น นี่ครับเป็นเหลืองลักษณะเหมือนกับแบบ แต่ละต้นนี่อาการก็คล้ายๆกันนะครับใบจะเหลืองนะครับ บางต้นก็ไม่เหลืองมาก ให้ดูอาการที่ว่า ใบมันเหลืองมากนะครับ ต้นนี้ครับมูซันชิงครับ ใบก็ไม่ใหญ่ครับใบเหลือง ฉีดฮอร์โมนแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นครับ นี่ครับ ใบเหลืองเออเฮ้อเลยครับ ฉีดฮอร์โมนแล้วก็ ใส่ปุ๋ย15-15นะครับแล้วก็มี เติมใส่ยูเรียบ้างนะครับ อันนี้เริ่มเขียวมานิดนึงนะครับหลังจากที่ใส่ยูเรียนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เขียวมากเขียวพอให้รู้ว่ามันแบบ มันดีขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่า วันนี้ครับจะมาใส่ ปุ๋ย แคลเซียมไนเตรตนะครับ เม็ดมันจะคล้ายๆยูเรียนะครับแต่มันจะออก สี เหลืองๆนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังจะแตกใบนะครับผลิใบออกนะครับ นี่ก็มูซันชิงครับ ใบเหลือง มีบางต้นที่ดูโอเคดูสวยใช้ได้ อันนี้ก็มูซันคิงครับ กำลังผลิใบครับเริ่มแตกใบแตกยอด ต้นนี้ก็ มีเหลืองบ้างครับ มูซันชิง นี่กำลังแตกยอดดีนะครับ ยอดกำลังพุ่งเลยครับ ของต้นนี้งามครับ ใส่ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมครับ ใส่นิดเดียว พอโรย ต้นหนึ่งก็ประมาณครึ่งช้อนครับ มาดูที่ว่า 8 เดือนนะครับ อีกกี่วัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ วันที่ 8 ครับ เดือนหน้านะครับ จะครบ 8 เดือนพอดีนะครับ อีกประมาณ 10 วันนะครับ วันนี้วันที่ 20 เท่าไหร่ไม่รู้ 25 หรือ 26 ประมาณ 10 11 12 วันนะครับ วันนี้วันที่ 25 มีนานะครับ วันที่ 8 เมษาก็ครบ 8 เดือนนะครับ ผมใส่ไปนิดเดียวนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะครับท่านผู้ชมครับ โรยๆบางๆครับ ประมาณครึ่งช้อนนะครับ ครึ่งช้อนแกงนะครับ มาดูว่าวันที่ 8 เมษายนนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ พริกครับ ใบมันเป็นยิกๆนะครับเนาะ ลองใส่แคลเซียมไนเตรต ลองใส่แคลเซียม นี่เป็นอย่างไรครับ มังคุดก็ใส่ครับ นี่อีกสองต้นมันบ่แตกยอดครับ โดนแล้ว